โคตรแนะนำนะเพื่อนๆ เป็นตัว ดี ซี ที นะครับ Honda เอ็น ที หนึ่งพัน DCT ออกใหม่คันนี้ ห้าแสน กว่าบาทนะครับ วันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ รถมือเดียวซื้อเงินสดไม่ติดไฟแนนซ์ เล่มสวยๆ กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะเพื่อนๆ มาให้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย จอสีด้วยนะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับ มีอะไรกันบ้าง นี่ กล่องติดกระเป๋านะครับ หน้าถังกีวีนะครับ แล้วก็มีตัวยกแฮนด์ตรงนี้ ตัวตุ๊กตายกแฮนด์ของพิวอิกนะครับ การเบรกปรับระดับได้นะครับของพิวอิกเหมือนกัน ชิวหน้าใหญ่ๆดุๆเลยพิวอิกนะครับ แล้วก็ตัวบังลมด้านข้างซ้ายขวาพิวอิกเหมือนกัน มี crash bar มาให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยของกีวีนะครับ กล่องจากศูนย์ซ้ายขวา เบาะเจลนั่งโคตรสบายเลยของศูนย์ แล้วก็ถาดหลังฉาดนะครับ ยาง Metzeler ใช้งานได้เลยนะครับ สวยๆ จบๆไป มาฝั่งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เนียนๆ ใสๆนะครับเพื่อนๆ มาฟังกันอีกครั้งอีกรอบนะครับ ป้ายแดงคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับรถสภาพป้ายแดงแบบนี้ห้ามพลาด สวัสดีครับ